อ่าครับสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาร้องเพลงกันอีกแล้วนะครับอ่าวันนี้เราก็จะมาร้องเพลงตราบธุลีดินนะครับอ่าเป็นเพลงของอ่าปู่จ๋าลองไม้นะครับอ่าผมจะอาจจะร้องผิดขออภัยด้วยนะครับอ่าเรามาฟังกันเลยนะครับเอาเริ่มเลยนะครับ มีให้แค่เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้ไม่มีมากมายดังใครเขามีมีให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไปเกินร้อยไม่มีเงินตรามนะคุณจะดาไม่เนื้อกอย มีรถเก๋งแอร์เย็นอย่างใครเขามีไม้ทรีเอ็กท่อดังและคันเก่ามีไรหน้าตาในสังคมไฮโซและจะเจอพี่ได้นะขอแค่วงไฮโลกับฉันได้ไหมให้แกเต้าเป็นตายายในวันปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้รุ่งโรยเป็นธุรีจะกลับสู่ธรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกันฟังเราไปพร้อมกันฟังเราไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉันสูงยานในทุกวัน ถึงได้ยศาสกินาได้เช่นชนชั้นละจะประชาไทยคนเรารักกันอยู่ที่ใจเงินทองหาได้เดี๋ยวก็สูญไปเราจะรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันไว้แค่เด้าบางคู่รักกันไว้แก่เอาบางคนรักกันวางอังปะบางทีรักกันก็ปะรอสวยบางคู่รักกันแล้วก็ปตีมวยผู้หญิงบางคนรักผัวรวยกัดเธอรักผู้ชายพอห่วงขอบคุณเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไรมีแต่ตัวแค่หัวใจอยู่กันไปถึงวันตาย ทำฉันได้ไหมให้แกเข้าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุรีจะกลับสู่ธรณีฟังรังนี้ไปพร้อมกันฟังเราไปพร้อมกันฟังเราไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉันสู้งานในทุกวัน สองเรารู้จักคนสองคนมีกรรมเทพสองตนและแผงสอนอยู่สองคนชะตาฟ้าลิขิตคือสุกนะคนละก็ ฝันให้ชนะความจนอดทนอีกนิดรับเป็นนิมิตจิตการผู้จารคนนี้ไม่ใช่ข้าราชการถึงพี่เจอจนแต่พี่ก็ทนไม่เคยอายจะรักไม่ยอดหญิงไม่ทอดทิ้งที่วันตายอยู่กับฉันได้ไหมให้แก่เท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุลีจะกลับสู่ธรณีฟังรังนี้ไปพร้อมกันฟังเรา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 ไปพร้อมกัน อ่าคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจากลากันไปด้วยนะครับอ่าถ้าร้องผิดขออภัยกันด้วยนะครับอ่าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย